ສະບາຍดี สวัสดีจ้า คลิปนี้มาพบกับนกสาวสวรรค์บ่าวลาวใต้เช่นเคยเนาะเพื่อนๆเนาะ ต่อจากคลิปเมื่อวานนี่เนาะเพื่อนๆที่นกได้ห่อห่อแขนไปเลยเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้เฮามาเบิ่งห่อข้างกันเนาะเพื่อนๆเนาะสำหรับห่อข้างนี่นกก็จะห่อทางด้านนอกเนาะเพื่อนๆเวลาเฮาจะห่อเฮาต้องเอาชิ้นหลังห่อเสมอเนาะเพื่อนๆเนาะชิ้นหลังจะห่อชิ้นหน้าเสียแขนของเฮามันจะอยู่ด้านหลังเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวนกจะเริ่มจากแขนลงมาก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะวางวางให้อ่าอันนี้นี่เนาะลื่นกันเล็กหน่อยเนาะเพื่อนๆแล้วก็พับลงเนาะเวลาที่พับนี่เพื่อนๆอย่าพับอย่าพับใหญ่เกินไปเนาะเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆพับใหญ่เกินไปแบบนี้นี่ถ้าหากว่าตีนผีเฮาอยู่วังนี่และเวลาเฮาตลบกลับมาทับนี่มันช่วงนี้มันสิโผล่เนาะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆพับผ้านี่น้อยเกินไปมันก็สิหลุดเนาะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆอ่าห่อเนาะเฮาจะไว้ประมาณหนึ่งตีนผีหรือว่าเลยตีนผีหน่อยๆนี่เนาะเพื่อนๆแล้วก็วางประกบกันแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะเวลายิบเนาะเพื่อนๆเขาจะปรับด้ายเข้าไปเนาะเพื่อนๆเพื่อที่จะให้ด้ายด้านล่างนะมันสวยงามเนาะเพื่อนๆเนาะสำหรับมือใหม่เนาะนกจะอธิบายอ่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆนกก็จะอธิบายให้ฟังเนาะเพื่อนๆเนาะเวลายิบเนาะเพื่อนๆเขาจะเล็งช่วงนี้เนาะเพื่อนๆเนาะเล็งไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากให้ง่ายๆเนาะเพื่อนๆก็ต้องใส่เหล็กกั้นเนาะเพื่อนๆเนาะดันไว้ตรงตีนผีนี่เนาะเพื่อนๆมันจะช่วยล็อกบ่ให้ขาเฮาดิ้นไปใส่เนาะเพื่อนๆเนาะนี่เนาะเพื่อนๆนี่จ้ะก็จะได้ประมาณหนึ่งตีนผีพอดีเนาะเพื่อนๆเนาะพอมาถึงช่วงข้างนี่เนาะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ดึงให้ตะเข็บกับตะเข็บนี่มันเท่ากันเนาะเพื่อนๆเนาะงานตัวนี้แม่นนกแสกเอาเนาะเพื่อนๆเนาะนกโพงเอาเวลาเฮาห่อนี่เนาะเพื่อนๆเราจะต้องจับผ้าส่วนบนนี่ให้มันสม่ำเสมอเนาะเพื่อนๆเนาะคันสั้นมันก็จะหลุดเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะห่อไปให้ตะเข็บมันเท่ากันเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนกจะจับช่วงช่วงแขนนี่เนาะให้เพื่อนๆเบิ่งก่อน ห่อแบบนี้เลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ช่วงโค้งของแขนนี่เนาะเพื่อนๆ เราจับให้มันเท่ากันเนาะเพื่อนๆเนาะตะเข็บแขนนี่ แล้วก็มาวางด้านนี้เนาะ มันค่อนข้างโค้งเราก็คอยพับไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆ แต่ว่าอย่าให้ผ้านี่เนาะเพื่อนๆมันโผล่ออกมาหลาย เพราะว่าเวลาเราทับแล้วมันจะปิด ปิดบ่สนิทเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่เนาะเพื่อนๆ นี่นกห่อได้ข้างหนึ่งเลยเนาะ เดี๋ยวนกจะห่ออีกข้างหนึ่งเลยจังคอยมาทับบัดเดียวเนาะเพื่อนๆเนาะ ข้างเบื้องนี้เนาะเพื่อนๆเราจะเอาหลังห่อเหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวนกเพิ่มเติมก่อนเนาะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกที่ว่าเพื่อนๆจะห่อนะเนาะเพื่อนๆเนาะ ให้เพื่อนๆจับช่วงวงแขนเนี่ยให้มันเท่ากันก่อนเนาะเพื่อนๆ ลองดึงไล่ดู มาถึงปลายแขนนี่เนาะเพื่อนๆ บางทีแขนมันก็จะลื่นๆกันเล็กหน่อยเนาะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ อ่า วางถึงเนาะ วางถึงตำแหน่ง ตอนที่นกเย็บปลายแขนนะนกบ่ได้อธิบายตัวนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ ถ้าเป็นช่วงเฮาตอนตัวนี้เฮาจะห่อจากซ้ายขึ้นมาเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเฮาต้องเอาหลังห่อเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จับช่วงแขนให้มันเท่ากันเนาะเพื่อนๆ ถ้าช่วงซ้ายมันเหลือเฮาก็ตัดถิ่มเนาะเพื่อนๆเนาะ ให้มันเหลือน้อยหนึ่งเนาะเพื่อนๆ เฮาวัดเบิ่งบางหนึ่งนี่เนาะ นี่จ้ะ พับเลยเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่บ่ได้ใส่จักรโพ้งเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็สามารถห่อเอาได้เนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ช่วงแขนนี่มันจะโค้งเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆอย่าฟ้าวมา อ่า จ่อๆหลายเนาะ ถิ่มระยะห่างไว้แล้วจังปรับซะก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ พับลง เราจะแปลงได้เนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้ามาใกล้หลายเราจะแปลงบ่ได้เนาะเพื่อนๆ ช่วงทับมันก็ค่อนข้างจะซ่าเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าช่วงวงแขนเฮามันเจาะเนาะเพื่อนๆ งานห่อไหล่ห่อหยังนี่เป็นเป็นประเภทเสื้อยีนอิหยังแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ จ้ะ พอเสร็จแล้วนกก็จะทับเนาะเพื่อนๆ ตัวนี้นี่เนาะเพื่อนๆเหตุผลที่ว่าเฮาบ่มาทับช่วงแขนลงไปนี่เนาะมันจ้อเนาะเพื่อนๆเนาะ เฮาจะทับจากจากฝั่งนี้เนาะเพื่อนๆ หากส่วนหลายเวลาเพื่อนๆหัดงานใหม่ๆเนาะ ที่ว่ายังบ่ทันได้ อ่าหยิบเก่งปานใดเนาะเพื่อนๆเวลาเฮาล้มข้างเบื้องนี้เฮาหยิบมันก็จะลำบากแหน่จักหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ เห็นบ่เพื่อนๆขนาดนกหยิบนกยังหยิบแบบ มันอยากเจือกเข้ามาเนาะเพื่อนๆเวลาเฮาหยิบด้านนี้เนาะ ต้องค่อยๆเล็งเนาะเพื่อนๆ นกปรับด้ายออกเนาะ ที่จริงเนาะเพื่อนๆเนาะมันจะมีตีนผีหลอกเนาะเพื่อนๆ ตัวนี้ตีนผีริมนี่เนาะเพื่อนๆฝั่งนี้คือว่าเราจะหลอกหลอกทางด้านนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้คือหลอกขวามือแล้วก็มีหลอกซ้ายมือนำเนาะเพื่อนๆเพื่อนๆหาซื้อได้เนาะตามร้านขายจักรทั่วไปเนาะเพื่อนๆเนาะเวลาเราวางลงมันก็จะสวยหลอกหลอกตัวนี้เราริมไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆริมขวากับริมซ้าย แต่ว่าตัวนี้เราเราต้องทับจากริมฝั่งนี้นกบ่มีตีนผีริมเนาะนกก็ใส่ตีนผีธรรมดาเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าหากเขามีตีนผีริมเราก็ใส่ตีนผีริมเอาเนาะเพื่อนๆช่วยเสริมให้เราหยิบได้ไวขึ้นเนาะเพื่อนๆเนาะ เวลาหยิบก็ตอกๆเอาดีกว่าเนาะเพื่อนๆ คมลง บาดเข็มของเราจะใส่จังหวะ แบบถีบงัดขึ้นงัดลงเนาะเพื่อนๆเนาะ ตอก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 เอาบัดนี้บัดพอมาฮอดช่วงแขนเนาะเพื่อนๆมันจะยากนำช่วงแขนนี่แหละเนาะ นี่เนาะเพื่อนๆ เราจะค่อยๆดึงผ้าออกเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยว ส่วนส่วนตีช่วงละอันนี้ออกเนาะเพื่อนๆเนาะ แบออกนี่ เพราะว่าถ้าเฮาทับช่วงปลายแขนลงมานี่มันจะเป็นข้างขวาเฮาก็จะถนัดกว่าแต่ว่าคือว่าเฮาต้องทับจากซ้ายขึ้นมาเนาะเพื่อนๆเนาะแบบของเขาจะทับแบบนี้จะซ่าช่วงแขนเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวนกกลับแขนเสื้อมาในเลยเนาะนี่กลับออกมาตัวนี้เลยเราจะได้ทับง่ายเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะเนาะตัวนี้เป็นช่วงปลายแขนของเขาเนาะเพื่อนๆอ่าเสร็จแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะเสร็จแล้วก็เอาด้ายดึงด้ายออกเนาะเพื่อนๆนี่ค่อยๆสอดออกมาเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเบิ่งด้านนอกกันเนาะนี่จ้ะเราก็จะได้ห่อแขนแบบนี้เนาะเพื่อนๆนี่จ้ะมันก็จะเป็นโชว์ตะเข็บด้านนอกเนาะเพื่อนๆเนาะนี่เนาะช่วงวงแขนของเราก็พยายามให้มันเท่ากันเนาะเพื่อนๆช่วงวงแขนนกก็ยังบ่ทันได้มีไม้กันสั่นอยู่เนาะเพื่อนๆถ่ายไปกะมันยังเป็นสั่นๆอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะขออภัยด้วยจ้าเดี๋ยวมาทับอีกข้างหนึ่งเนาะเพื่อนๆฝั่งเบื้องนี้ก็เหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะนี่จ้ะเราจะทับจากซ้ายขึ้นมาเนาะฝั่งเบื้องนี้พอดีข้างเบื้องนี้นี่มันเป็นอ่าข้างขวาพอดีนกมีตีนพีริมเดี๋ยวนกจะใส่ตีนพีริมให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะตีนพีธรรมดาที่เฮาเย็บทั่วไปนี่เฮาก็เย็บได้คือกันเนาะแต่ถ้าหากว่าเฮาอยากให้มันไวเฮาก็ใส่ตีนพีริมช่วยเสริมเนาะเพื่อนๆเนาะการตั้งตีนพีริมนี่ก็เพื่อนๆลองปักเข็มลงเบิ่งก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆอยากให้มันริมมาฝั่งนี้หลายเพื่อนๆก็อ่าเอาเข็มมาฝั่งนี้เนาะเพื่อนๆเนาะหมุนตามเสาเสาเข็มอยู่นี่เนาะเพื่อนๆเนาะที่บ่าวลาวใต้ได้ลงไปถ้าเฮาเฮาทำตีนผีเฮาเข่งกลางพอดีเวลาเฮาใส่มันก็ลงหลอกพอดีเนาะเพื่อนๆเวลาเฮาใส่ตีนผีริมเนาะเพื่อนๆเนาะเฮาหยิบยาวได้เลยเนาะพอมาถึงนี่มันก็จะซ่าเนาะเพื่อนๆช่วงแขนเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าฝั่งขวามือนี่มันเป็นฝั่งที่เฮาถนัดเนาะเพื่อนๆ เราต้องค่อยๆ ค่อยๆดึงแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็จะค่อยดึงไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาปลายแขนออกมาด้านนี้ กลับแขนเลยเนาะเพื่อนๆจ้ะ ก็บ่ได้ยากเนาะเพื่อนๆเนาะสำหรับห่อ ไหล่ข้างนี่เนาะเพื่อนๆแต่ว่ามันจะมาซ่าช่วงปลายแขนเล็กน้อยเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้ะ ตีนผีริมของเฮากะ ริมสวยเนาะเพื่อนๆเนาะนี่ เย็บตีนผีธรรมดากะ ง่ายคือกันเนาะเพื่อนๆเนาะตีนผีริมกะง่ายเนาะ นี่จ้า ก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะสำหรับห่อห่อข้างเนาะเพื่อนๆ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะที่นกนำมาฝากเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็สอบถามเข้ามาเด้อจ้าเดี๋ยวนกจะทำคลิปให้ดูเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้า สบายดีสวัสดีจ้า